เมียบ่ยอมผัวคือกันยี่สิมาเว้าได้ซ้ำผัวนั่นมึงมีหยังติดโตบ้างมึงจะได้กับเมียมึงตัวผัวก็คือกันอย่าบอกได้ซ้ำเมียเลยแต่ก็ได้เลยจำได้บ่ล่ะมันมักกันใหม่ๆเอ้ยขอไปเห็นหน้าเจ้ามาเลยกินข้าวบ่แซ่บเลยเลยล่ะบ่เมืองน่ะสิมาขอเว้าคือคือแต่งงานกันใหม่ๆเต้นซะก็ว่าไปกบตัวเถียงเพิ่นเออเออเออได้ลูกสามคนเท่านั้นล่ะเมียก็บ่ฮู้จักควบขี้ไข่ลืดอยู่เสือทนายก็บ่จักใส่ผัวก็ขี้เดียดที่เราบ่อยากเลี้ยวเบิ่ง <laughs> ถ้าเมียหูจักแต่งโตสะอาดสะอ้านให้เกียรติผัวมันนี่บ่ผิดกันครอบครัวเป็นสุขฟังไว้แน่ล่ะผู้ใดด่าผัวเก่งนั่นด่ามันตัวมันเหตุให้ด่าการด่าผัวนั่นเป็นตัวอย่างบ่ดีแก่ลูกอีกคือกันเด้ผัวเตะเมียคือกันบ่ให้เกียรติซึ่งกันและกันที่ครอบครัวบ่เป็นสุขผัวเมียมีศีลมีธรรมคันเมียปากประแดกผัวเข้าใจเออเมียกูก็จมไปซะเหล่าเว้ยเออให้ไปกินบ่เศร้าเด้อเหล่านั่นเบิดละเด้อเบิดละเด้อผัวฉลาดโอ้ยเฒ่าขออภัยเด้อหาเมียคือจังเจ้าก็บ่มีแล้วในประเทศไทยเลยจะแม่นจะจมมวนจะตายง่ายเด้อเฒ่าเด้อถ้าบ่มีเจ้าน่ะว่าค่อยก็สิเสียหมาไปเลยคือว่าล่ะโอ้ยขอบคุณเมียที่เคารพหลายๆเนาะว่าซั่นเว้าอย่าเว้าซื่อๆกอดข้อหอมแก้ม เฮ้ยมีดบ่มีปากต่อ